สินค้าที่เราอยากขายเนี่ยครับขายกันเต็มตลาดไปหมดเลยใครๆก็ขายกันเต็มไปหมดอย่างเสื้อผ้าอะไรอย่างนี้นะแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเราไม่กล้าขายใช่ไหมผมมีเพื่อนคนหนึ่งมาเล่าให้ฟังนะครับคือเพื่อนคนนี้นะครับเขาเริ่มจากรับสินค้าจากประตูน้ำมาก่อนนะครับแล้วเขาเอาสินค้าเนี่ยนะครับมาคัดในแบบที่เขาชอบนะครับแล้วเขาก็ค่อยๆเติบโตขึ้นอีกนะทุกวันนี้เนี่ยนะครับอยู่ในทุกแพลตฟอร์มแล้วก็ใหญ่มากนะครับรายได้เดือนละหลายหลายล้านเลยนะครับเราใช้เวลาไม่นานด้วยเกือบ2 ปีเท่านั้น คราวนี้เนี่ยนะครับคนขายเสื้อผ้าถามว่าเยอะไหมเยอะมากจริงๆครับแต่วันนี้นะครับเคสของเพื่อนผมเนี่ยชัดเจนมากๆเลยนะครับที่วันนี้ผมจะมาบอกก็คือว่าคนไม่ได้ซื้อสินค้าที่สินค้านะครับคนซื้อสินค้าที่คุณนะครับหรือซื้อสินค้าที่ร้านค้านี่เองนะครับวันนี้นะครับถ้าคุณเป็นผู้แนะนำที่ดีหรือถ้าคุณเป็นผู้แนะนำที่ดีนะครับลูกค้าก็จะรู้สึกว่าอยากจะซื้อของกับคุณนะครับเพราะนั้นแล้ววันนี้สิ่งที่คุณจะต้องมุ่งเน้นจริงๆไม่ใช่ว่าเราต้องหาสินค้าที่มันไม่มีใครขายแต่เราเนี่ยหาสินค้าโดยที่เราเนี่ยนะครับมีความแตกต่างจากตลาดแล้วแตกต่างยังไงล่ะแตกต่างก็คือตัวเราไงตัวเราไม่เหมือนใครอยู่แล้วถูกไหมมนุษย์ทุกคนไม่มีความเหมือนกันเราเลือกในสิ่งที่เราชอบแล้วลูกค้าก็จะชอบแบบเราและอย่าลืมนะครับเราต้องสร้างมูลค่าให้กับตัวเองเราต้องแนะนำลูกค้าเราต้องให้ประโยชน์ลูกค้าเราต้องแก้ปัญหากับลูกค้าเห็นไหมว่าบางคนขายเสื้อผ้าสินค้าเนี่ยเสื้อผ้าของคนอ้วนเนี่ยเขาแก้ปัญหาให้ชัดเจนเลยคนอ้วนใส่แล้วกลายเป็นสวยเลยกลายเป็นแบบเหมาะสมนะครับไม่รัดไม่อะไรนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับคุณไม่ต้องกลัวเลยว่าวันนี้สินค้าใครจะขายแล้วบ้างนะครับคุณสำคัญแค่อย่างเดียวคุณให้คุณค่ากับลูกค้าได้มากพอแค่ไหนครับวันนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับสำหรับคนที่อยากจะประสบความสำเร็จทางด้านการทำธุรกิจนะครับและอย่าลืมกดติดตามกันนะครับใน @Tong Nara นะครับแอดไลน์มาได้เลยแล้วมาคุยกับผมครับ